สวัสดีครับทุกคน อัปเดตเรื่องราวของลิซ่ากันต่อดีกว่านะครับ สืบเนื่องจากการที่ได้เจอลิซ่าที่สิงคโปร์กับพี่โซนะครับ เขาก็เมาส์เมาส์กันว่าลิซ่าจะไปงาน F1 หรือเปล่า หรือว่าลิซ่าไปออฟฟิศของตัวเองของ LLOUD ที่สำนักงานฝั่งสิงคโปร์ แล้วล่าสุดนี้มีการอัปเดตขึ้นมานะครับ จากคลับเลย เป็นคลับร้านค็อกเทลนะครับ BASE Cocktail Club ที่สิงคโปร์ มีการอัพ IG Story เข้าไป แล้วก็แท็กลิซ่าด้วยทุกคน ลิซ่า in the house at BASE Cocktail Club สิงคโปร์นะครับ ลิซ่าไป enjoy moment ไป hang out แบบชิลๆ ดื่มด่ำบรรยากาศที่คลับค็อกเทลในสิงคโปร์ แล้วก็ถูกจับได้จากแอดมินเจ้าของร้านครับ น่าจะเป็นแอดมินของร้านค็อกเทลคลับเลย เขาก็ได้มีการถ่ายคลิปแล้วก็ซูมเข้าไป เห็นลิซ่ากำลังหัวเราะคิกคัก แล้วก็หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายด้วยทุกคน ไม่รู้เหมือนกันว่าลิซ่าเห็นแล้วเลยหยิบกล้องเอามาถ่ายตอบกลับคืน feel แบบแกล้งมาแกล้งกลับไม่โกงอะไรแบบนั้นหรือเปล่า แต่ที่แน่ ๆ ตอนนี้ทุกคนสบายใจหายห่วงได้ ลิซ่ากำลัง enjoy อยู่กับวันพักผ่อนของตัวเอง ก่อนที่จะเริ่มงานใหม่ แล้วก็เริ่มงานที่ใหญ่อย่างการคัมแบ็กในฝั่งของเอเชีย เห็นแค่นี้บลิงก็โอเคสบายใจแล้ว ว่าลิซ่านั้นกำลังพักผ่อนอย่างเต็มที่ ไม่ได้เครียด ไม่ได้เดือดร้อน หรือว่าไม่ได้ตึงอะไร ยังไงน้องกำลังใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ใช้ชีวิตอย่างที่ลิซ่าอยากจะทำ การปรากฏตัวอย่างไม่เป็นทางการครั้งนี้ที่ BASE Cocktail Club ทำให้เห็นว่าลิซ่ากำลังใช้ช่วงเวลาส่วนตัวได้อย่างอิสระและผ่อนคลายอย่างแท้จริง หลังจากที่เสร็จสิ้นภารกิจต่างๆ ในหลายประเทศ การเลือกสิงคโปร์เป็นสถานที่พักผ่อนก็ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจ เพราะสิงคโปร์เป็นศูนย์กลางทางธุรกิจ และมีวัฒนธรรมที่หลากหลาย เป็นแหล่งรวมสถานที่พักผ่อนหย่อนใจระดับโลก ซึ่งก็สอดคล้องกับข่าวลือก่อนหน้านี้ที่ว่า เธออาจจะไปเยี่ยมชมสำนักงานของ LLOUD ในภูมิภาคนี้ ซึ่งถ้าข่าวลือเป็นจริง นั่นก็หมายความว่าถึงแม้จะอยู่ในช่วงพักผ่อน แต่ลิซ่าก็ยังคงมีการทำงานเบื้องหลัง เตรียมพร้อมสำหรับโปรเจกต์ใหญ่ที่กำลังจะมาถึง การที่เธอถูกพบเห็นในคลับค็อกเทลสุดหรู แสดงให้เห็นถึงภาพลักษณ์ของศิลปินระดับโลก ที่สามารถใช้ชีวิตได้อย่างสมดุล ทั้งการทำงานหนัก และช่วงเวลาแห่งการพักผ่อนอย่างมีสไตล์ ภาพที่ปรากฏออกมานั้นเป็นภาพของหญิงสาวที่ดูสนุกสนาน ร่าเริงและเข้าถึงง่าย ซึ่งเป็นเสน่ห์ที่แฟนๆหลงรัก เรื่องราวของการถ่ายคลิปและภาพจากแอดมินร้านนี้ กลายเป็นประเด็นที่น่าสนใจอย่างรวดเร็ว เพราะเป็นการยืนยันสถานะปัจจุบันของลิซ่าได้ดีที่สุด และภาพที่ลิซ่าหัวเราะอย่างมีความสุข พร้อมกับหยิบกล้องมาถ่ายตอบนั้น เป็นโมเมนต์ที่หาได้ยากและมีความน่ารักเฉพาะตัว การโต้ตอบที่ดูเป็นกันเองนี้ทำให้แฟนๆ รู้สึกใกล้ชิดกับเธอมากขึ้น และคลายความกังวลที่อาจมีเกี่ยวกับตารางงานที่อัดแน่นของเธอ นอกจากนี้ยังเป็นการเน้นย้ำถึงความเป็นมืออาชีพของทีมงานร้าน ที่แม้จะตื่นเต้นที่ได้เจอกับซูเปอร์สตาร์ระดับโลก แต่ก็ยังคงเคารพความเป็นส่วนตัวในระดับหนึ่ง โดยการถ่ายคลิปจากระยะไกล และเผยแพร่ในลักษณะของการต้อนรับมากกว่าการรุกล้ำ ซึ่งถือเป็นตัวอย่างที่ดีของการปฏิบัติต่อคนดัง การเดินทางมายังสิงคโปร์ในครั้งนี้ อาจเป็นสัญญาณที่บอกใบ้ถึงทิศทางใหม่ๆ ในอาชีพของลิซ่า ภายใต้บริษัท LLOUD ที่เธอเป็นผู้ก่อตั้งเอง การเลือกสิงคโปร์ซึ่งเป็นศูนย์กลางของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเป็นประตูสู่ตลาดเอเชีย อาจบ่งชี้ถึงความตั้งใจที่จะขยายอิทธิพลของบริษัทในภูมิภาคนี้อย่างจริงจัง ไม่ว่าจะเป็นการร่วมงานกับศิลปิน หรือนักธุรกิจท้องถิ่น การลงทุนในเทคโนโลยี หรือการจัดกิจกรรมระดับภูมิภาค การที่เธอปรากฏตัวในสถานที่ที่แตกต่างจากที่เคยทำให้เกิดการคาดเดาถึงความร่วมมือที่หลากหลายมากขึ้นในอนาคตอันใกล้ และแน่นอนว่าการกลับมาของลิซ่าในฐานะศิลปินเดี่ยว หรือในฐานะผู้บริหารของ LLOUD จะเป็นเหตุการณ์สำคัญที่สั่นสะเทือนวงการเพลงและแฟชั่นทั่วโลก สิ่งที่แฟนๆ ทั่วโลกจับตามองต่อจากนี้ไป คือความเคลื่อนไหวอย่างเป็นทางการจาก LLOUD และลิซ่าเองเกี่ยวกับโปรเจกต์ใหม่ที่เธอกล่าวถึงก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะเป็นงานเพลงชุดใหม่ การร่วมงานกับศิลปินระดับโลกคนอื่น ๆ หรือแม้แต่การเปิดตัวผลิตภัณฑ์หรือแบรนด์ใหม่ภายใต้การดูแลของเธอ การที่เธอใช้เวลาในการพักผ่อนอย่างเต็มที่เช่นนี้ ยิ่งทำให้เกิดความหวังว่า พลังงานและความคิดสร้างสรรค์ จะถูกถ่ายทอดออกมาเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน การพักผ่อนในบรรยากาศสบายๆที่สิงคโปร์จึงเป็นเหมือนการเติมไฟและชาร์จแบตเตอรี่ครั้งสำคัญ ก่อนที่เธอจะก้าวเข้าสู่สมรภูมิของวงการบันเทิงอีกครั้ง ด้วยความมุ่งมั่นและพลังที่เต็มเปี่ยม ในส่วนของแฟนคลับหรือที่เรียกว่าบลิงทั่วโลก การเห็นลิซ่ามีความสุขคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุด การให้พื้นที่ส่วนตัวแก่เธอเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง ถึงแม้ว่าเราจะตื่นเต้นที่ได้เห็นเธอ แต่การเคารพความเป็นส่วนตัว privacy ของเธอก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้าม หากใครมีโอกาสได้เจอลิซ่าหรือคนดังอื่น ๆ ในพื้นที่สาธารณะ ควรระลึกเสมอว่าเขาเหล่านั้นก็ต้องการช่วงเวลาส่วนตัวเช่นเดียวกับคนทั่วไป การถ่ายภาพหรือวิดีโอควรทำอย่างมีมารยาทและไม่รุกล้ำจนเกินไป เพื่อให้พวกเขาสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างปกติสุข คำแนะนำที่ว่าเว้น privacy ให้กับน้องนิดนึง ถ่ายรูปอะไรก็รอให้มันดีเลยไปสักนิดนึง แล้วค่อยเอามาแชร์โมเมนต์กันดีกว่า เป็นสิ่งที่ควรปฏิบัติอย่างเคร่งครัด เพื่อให้น้องนั้นได้ใช้ชีวิตอย่างส่วนตัว และมีความสุขกับการพักผ่อนอย่างแท้จริง การที่เราได้เห็นเธอสนุกสนานกับเพื่อนๆ หรือคนสนิทในคลับค็อกเทล ก็เป็นเครื่องยืนยันแล้วว่าทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี เธอมีอิสระในการใช้ชีวิต และกำลังเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งใหม่ที่ยิ่งใหญ่ต่อไป การเดินทางของลิซ่าในฐานะศิลปินและผู้บริหารนั้น เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนหนุ่มสาวทั่วโลก การที่เธอสามารถข้ามขีดจำกัดทางภาษา วัฒนธรรม และเชื้อชาติ เพื่อสร้างอาณาจักรของตัวเองด้วยความสามารถและความมุ่งมั่น ถือเป็นแบบอย่างที่น่าชื่นชมอย่างยิ่ง การพักผ่อนที่สิงคโปร์ครั้งนี้ จึงไม่ใช่การพักผ่อนธรรมดา แต่เป็นช่วงเวลาแห่งการไตร่ตรอง และเตรียมการสำหรับก้าวประดับที่สำคัญยิ่งกว่าเดิม การกลับมาของเธอในอนาคต จะต้องสร้างปรากฏการณ์ที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เคยมีมาอย่างแน่นอน และเราในฐานะแฟนคลับ พร้อมที่จะสนับสนุนทุกย่างก้าวของเธอ การใช้เวลาในต่างประเทศอย่างเงียบๆเช่นนี้ มักจะเป็นช่วงเวลาที่ศิลปินได้ค้นหาแรงบันดาลใจใหม่ๆ จากสภาพแวดล้อมที่แตกต่าง การเยี่ยมชมสถานที่ใหม่ๆ การลิ้มลองอาหารและเครื่องดื่มที่ไม่คุ้นเคย หรือแม้แต่การสังเกตผู้คนรอบตัวในเมืองที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาอย่างสิงคโปร์ ย่อมเป็นส่วนสำคัญในการเติมเต็มความคิดสร้างสรรค์ของเธอ อาจเป็นไปได้ว่ารายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่เธอได้พบเห็นในระหว่างการพักผ่อนครั้งนี้ จะถูกนำไปใช้เป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบงานเพลงใหม่ ภาพลักษณ์ หรือแม้แต่แนวคิดของการตลาดของบริษัท LLOUD ในอนาคต นอกจากนี้การที่ลิซ่าเลือกที่จะปรากฏตัวในสถานที่สาธารณะ แม้จะมีการถูกจับภาพได้ ก็ยังคงเป็นเครื่องยืนยันว่า เธอไม่ได้ซ่อนตัวหรือหลีกหนีจากโลกภายนอก ตรงกันข้าม เธอเลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างเปิดเผยและอิสระภายใต้การจัดการของตัวเอง ซึ่งเป็นการแสดงออกถึงความมั่นใจและวุฒิภาวะในการเป็นศิลปินระดับโลก การปรากฏตัวในคลับค็อกเทลยามค่ำคืนกับเพื่อนๆ ในบรรยากาศที่ผ่อนคลายทำให้แฟนๆ ได้เห็นถึงมุมมองที่เป็นส่วนตัวและเป็นธรรมชาติของเธอ ซึ่งเป็นสิ่งที่สื่อมวลชนและแฟนๆ ต่างก็เฝ้ารอ การเดินทางของลิซ่าในครั้งนี้จึงเต็มไปด้วยความหมายแฝงหลายอย่าง ทั้งในด้านการพักผ่อน การทำงาน และการวางแผนอนาคต ทุกความเคลื่อนไหวของเธอถูกจับตามองด้วยความตื่นเต้นและความคาดหวัง การที่เธอสามารถสร้างความสมดุลระหว่างการเป็นซูเปอร์สตาร์ระดับโลก กับการเป็นหญิงสาวธรรมดาที่ต้องการความสุขและช่วงเวลาส่วนตัว ถือเป็นความสำเร็จที่ไม่ใช่แค่ในอาชีพการงาน แต่เป็นความสำเร็จในการใช้ชีวิต และนี่คือสิ่งที่ทำให้แฟนๆ รักและชื่นชมเธอมากยิ่งขึ้น สุดท้ายนี้สิ่งที่สำคัญคือการร่วมกันส่งพลังบวกและคำอวยพรให้ลิซ่าได้ใช้ช่วงเวลาพักผ่อนนี้อย่างเต็มที่และมีความสุขที่สุด เพื่อที่จะได้กลับมาพร้อมกับพลังงานที่เต็มเปี่ยม และพร้อมที่จะมอบผลงานที่ยอดเยี่ยมให้กับแฟนๆ ทั่วโลกอีกครั้งสำหรับพวกเราที่ติดตามข่าวสาร การเห็นรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของเธอในคลิปสั้นๆ ก็เพียงพอแล้ว ที่จะทำให้วันของเราสดใสและเต็มไปด้วยความหวัง เราจะติดตามและสนับสนุนทุกก้าวของลิซ่าต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง และรอคอยที่จะได้เห็นเธอเฉิดฉายในโปรเจกต์ใหม่ที่กำลังจะมาถึงในไม่ช้า สำหรับใครที่มีโอกาสได้เจอลิซ่าหรือคนดังอื่นๆ อย่าลืมที่จะให้เกียรติและเคารพพื้นที่ส่วนตัวของเขาอย่างเคร่งครัด การชื่นชมและสนับสนุนทำได้หลายรูปแบบ โดยไม่จำเป็นต้องแลกมาด้วยการรุกล้ำความเป็นส่วนตัวของเขา เรามาเป็นแฟนคลับที่น่ารักและเข้าใจในธรรมชาติของการใช้ชีวิตของศิลปินกันนะครับ คลิปนี้มาแชร์โมเมนต์สั้นๆ นะ เดี๋ยวมาเมาส์มอยพูดคุยกันต่อในคลิปหน้า สวัสดีครับ